สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวนะคะ รถ Honda HRV นะคะ ติดตั้งนะคะ จอพร้อมกล้องถอยขนาด 10 นิ้วนะคะ อันนี้นะคะสามารถเล่น YouTube ได้เลยนะคะ แล้วถ้าลูกค้านะคะมีแฟลชไดรฟ์สามารถนะคะเสียบแล้วก็เล่นเพลงผ่านแฟลชไดรฟ์ได้เลย โดยแฟลชไดรฟ์นะคะ ช่างจะใส่ไว้ให้ในเก๊ะแบบนี้นะคะ แล้วก็สามารถดูคอนเทนต์นะคะทีวีได้ แล้วก็ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ ก็สามารถทำงานได้ตามปกติค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นการเชื่อมต่อการนำทางนะคะ โดยลูกค้าสามารถแชร์ hotspot นะคะ แล้วก็ต่อเชื่อมต่อการนำทางได้เลยนะคะ เป็น Google Map แล้วก็สามารถที่จะเซตนะคะ ให้สามารถเล่น 2 หน้าจอได้ด้วย โดยอีกแอปหนึ่งนะคะ เราอาจจะเลือกเป็นแอปนำทางนะคะ เป็น Google Map นำทาง ส่วนอีกแอปหนึ่งเราก็อาจจะเลือกเป็นดูทีวีนะคะ เพื่อให้ตอนจอดนะคะ รถหรือว่าตอนที่เราขับรถติดๆนะคะ เราก็สามารถที่จะเล่นแอปพวกนี้ได้เลยนะคะอันนี้ค่ะ เราก็สามารถจะได้ยินเสียงได้ ถ้าเราไม่ใช้เราก็เลื่อนกลับเป็นแอปเดียวได้แบบนี้เลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ เราก็ยังสามารถเข้านะคะ กล้องถอยได้ นี่นะคะ ก็แค่เข้าเกียร์ R ปุ๊บนะคะ ก็เข้ากล้องถอยให้เราแบบอัตโนมัติเลยนะคะ แบบนี้เลย นอกจากนี้นะคะ เราก็ยังสามารถดูหนังได้ด้วยนะคะ อันนี้นะคะ ดูหนังผ่านแอป AIS Play นะคะ นี่ค่ะ คอนเทนต์ดูหนังนะคะ โดยถ้าเราเป็นสมาชิกของ AIS Play นะคะ เราก็สามารถเข้าดูหนังได้เลย เราก็ยังสามารถโหลดแอปพลิเคชันเพิ่มเติมนะคะ ผ่าน Play Store ได้ด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นแอป WeTV ค่ะ สามารถดูคอนเทนต์นะคะ ส่วนมาก WeTV ก็จะเป็นพวกซีรีส์จีนนะคะ นอกจากนั้นยังสามารถเชื่อมต่อ CarPlay ได้ด้วยนะคะ ก็จะสามารถเชื่อมต่อ CarPlay ก็จะดูเป็น map ได้ฟังเพลงจากมือถือของเราได้นะคะ แล้วก็จะมีแอปต่างๆที่ CarPlay รองรับประมาณนี้นะคะ ตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นแรม 8 ROM 128 ขนาด 10 นิ้วสนใจติดต่อเราได้เลยค่ะ